Don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop, don't stop.
กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTW Clip นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว นี่ครับ ตามผมก็วันนี้มา จะพามารีวิวตามชื่อคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่มารีวิวบล็อกบล็อกไฟฟ้า เอ้ยบล็อกแบตเตอรี่แหละเออหรือศัพท์เรียกกันก็ปกติ เรียกง่ายๆก็บล็อกไฟฟ้าครับเพื่อนๆ
Okay.
นี่ก็ ราคาสองพัน สองพันสองพันสองนะสองพันสองสองพันสามนะครับ ราคาประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ osuka นะครับเนี่ย osuka ผมอ่านแบบนี้ไม่รู้ใครออกเสียงยังไงนะครับ นี่ ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแกะดูข้างในกัน ก็ใครขับรถออโต้นะครับ ใครขับ X-Max Forza อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นพวกออโต้ปกติก็ได้ ก็ควรมีติดบ้านนะครับ เพราะว่า เราต้องรื้อชุดข้างเรามาล้าง บ่อยๆนะครับ เพื่อรักษา ให้รถวิ่งดีและทนตลอด อายุการใช้งานนะครับ osuka ข้างในก็ จะมีอะไรให้บ้าง ข้างในก็จะมีคู่มือ นะครับ แล้วก็จะมีตัวบล็อก นี่ตัวปืนอะเออนั่นแหละตัวปืนหนึ่งอัน ยี่ห้อนี้ถ้าของแท้นะครับเพื่อนๆน่าจะ แพงน่าจะหมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทได้ ประมาณหมื่นกว่าบาทหรือเปล่านะหรือเปล่านะ ก็ไปดูกันนะครับอันนี้มันน่าเป็นมันเป็นของเทียมแต่ว่าเป็นของเทียมที่ดีอ่ะ ก็จะมีนี่ มันจะมีบล็อกเบอร์นี้แถมมาให้บล็อกยาวเบอร์ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วก็หัวแปรง แปรงหัวสว่านอ่าใช้ใช้ทั้งสว่านก็ได้นะเพื่อนๆแล้วก็สายสายคล้องแล้วก็ ก็ตัวแปลงสว่านเดิมนะครับมันต้องเอามาประกอบกัน นี่ นี่จะมีเป็นเกลียวตัวนี้เป็นเกลียวแล้วก็ตัวนี้เป็นเกลียว วันนี้ก็เสียบเข้า ตรงบล็อกตรงนี้ เนี่ยเสียบแบบเนี้ย เสียบเข้าไปนะครับเพื่อนแล้วก็หมุน หมุนเกลียว กล้องโฟกัสไป นี่แล้วก็หมุนเข้าไปก็แปลงนะครับก็จะประมาณนี้เพื่อน ก็จะประมาณนี้ ของสว่านไม่น่าจะค่อยได้ใช้หรอกแล้วก็เขาแถมแบตมา นี่ก็จะเป็นแบต ของเขานะครับ นี่เลย แบตให้มาสองก้อนเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ที่ชาร์จตัวหนึ่ง ครับที่ชาร์จตัวหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆได้ประมาณนี้สองพัน สองพันสอง สองพันสามนี่แหละสองพันสาม ประมาณนี้ ครับเดี๋ยว พาไปยิงเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปยิงดูนะครับว่ามันจะยิงออกไหมที่ไปดูในรีวิวนะเขาบอกว่ามันแรงมันแรงมันแรงที่สุดเลยมันจะมี osuka แบบเดียวกันนะแต่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองกับสีเนี้ยสีนี้แหละ แต่สีเหลืองอ่ะจะกำลัง กำลังมันอ่ะมันจะน้อยกว่าตัวนี้ สีเหลืองมันจะยิงยิงชามอ่ะยิงชามไม่ค่อยออกนะครับเพื่อนๆที่ไปดูรีวิวมานะเขาบอกว่ามันยิงชามไม่ออก แต่ตัวเนี้ยยิงออกเดี๋ยวไปดูกันว่าเดี๋ยวว่ามันยิงน็อตประ ประเภทไหนออกบ้างนะครับเดี๋ยวงั้นตัดไปตอนพร้อมเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาประกอบแบตประกอบอะไรก่อนนะครับเพื่อนๆตัดไปตอน พร้อมยิงเลยแล้วกัน อ่าครับเพื่อนๆก็ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่แบตก็เสร็จไปแล้วนะครับนี่ไงครับก็จะแถมหัวสกรูไดเวอร์มาให้ ตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็เนี่ยแล้วก็เสียบหลังบล็อกเสียบเข้าไปปกติเลย ผมก็จะลองน็อตท่อน็อตท่อก่อนครับ น็อตท่อว่าจะออกไหม เห็นมันแรงน็อตท่อน่าจะแน่นนะ ออกว่ะ เดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆไม่เห็นแน่เลย ดูนะ ออกว่ะเพื่อนๆแรงมากเลย ออก ออกแบบ แรงมากผมบอกว่าแรงมากทีนี้แหละ โอ้แรงมากเพื่อนๆโคตรแรง เดี๋ยวลองดูดิ ถ้าไม่แรงอ่ะมันจะย้ำ โอ้โหแน่นแน่นปักเลย ลองเดี๋ยวใช้กำลังเยอะๆดิ ว่ามันแน่นจริงไหม โอ้โหแน่นมากอะแบบ โอ้โห เพื่อนๆครับถ้าถ้าใครอยากได้นะ ผมบอกเลย ยี่ห้อนี้ ของเทียมนะไม่ผิดหวังแน่นอน สองพันคุ้ม ยิงออกหมดโอ้ถ้าถ้าไปยิงน็อตเบอร์ปงเบอร์แปดนี่ผมว่าขาดนะเนี่ย ถ้าน็อตเบอร์แปด ผมไม่แนะนำให้ยิงนะครับขาดแน่นอน โอ้แรงแรงเหี้ยเลย โคตรแรง ตรงปลายมันจะฟิตหน่อยนะตรงเนี้ยมันจะฟิตหน่อยนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวบล็อกก่อนเดี๋ยวไปยิงแกนล้อหน้าดูตัดเดี๋ยวตัดไปตอนเสียบเสร็จเลยแล้วกันนะครับ
A few moments later.
ครับก็ชุดหน้ามันยิงมันยิงไม่ได้นะ เพราะว่า มันไม่มีบล็อกลูกบล็อกเบอร์สิบเก้าเนี่ยผมยังไม่ซื้อมา
What? What the fuck?
ตอนนี้มันมีแค่เบอร์ ยี่สิบสี่แล้วก็ลงมาเท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ด มันหลวมไปนะครับมันนี่ไม่ได้ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็สิบเจ็ด มันไม่มีเบอร์สิบเก้านะครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ เบอร์สิบเก้าเบอร์ยี่สิบสองเพื่อยิงแข้งชุดชามออกได้นะ เบอร์ยี่สิบสองก็อยู่ในห้อง นะ นี่ครับ มันถึงจะยิงได้ ก็คลิปนี้จะประมาณนี้เพื่อนๆเพราะว่ามันยังไม่มีชุดบล็อก ครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับรีวิวคร่าวๆนะว่าเดี๋ยวมายิงชุดข้างให้ดูว่ามันจะออกไหมนะครับผมว่าออกแล้วไม่เหลือแล้ว ของดีขนาดนี้ ดีไปละเนี่ยดีแน่นอนละยืนยันผมการันตี ครับก็เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชม